นะครับรถปีใหม่ไม่น้อยนะครับโตโยต้า YARIS ATIV นะครับคันนี้นะครับวันนี้นะครับจะเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านของร้านแตงโมคาร์ นะครับวันนี้ลดลงไปเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับลดลงไปเลย 40,000 บาท นะครับจาก 389,000 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับราคาสุดพิเศษ 349,000 บาทนะครับกับไมล์ 20,000 กิโลมาพร้อมกับรถปี 2021 นะครับคันนี้นะครับรถเดิมบางสวยทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับมาดูได้เลยนะครับ นี่ ไฟหน้านะครับใสยิ่งกว่าตาเด็กนะครับแล้วดูนะครับกระจังหน้านะครับออกแบบดีไซน์ โคตรสปอร์ตนะครับโคตรสปอร์ตดูแบบมีมิตินะครับดูมิติดู layer นะครับสวยงามมากนะครับและก็จัดมาแล้วนะครับ ล้อยางแม็กนะครับนี่1ชุดสวยๆของใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสองนี่คือของใหม่ ดูนะครับตัดกับสีดำ นะมันดูโดดเด่นเหลือเกินแล้วก็ใส่สปริงนะครับโหลดมาให้นิดนึงนะครับของ YSS นะครับสปริงโหลดนิดนึงนะครับของ YSS นะครับ แล้วก็ดู ภายใน นะครับมันต้องใหม่แบบนี้ครับ มันต้องใหม่แบบนี้ครับทำไมถึงต้องใหม่แบบนี้เพราะไมล์มันแค่ 20,000 กิโลนะครับถ้าไมล์ 20,000 กิโลสภาพภายในโทรมโอ้โหมันไม่แมทกับตัวรถครับพี่น้อง นี่เราขายกันแบบความจริงนะครับขายกันแบบตรงไปตรงมาสวยต้องบอกว่าสวยนะครับไม่สวยมีตำหนิแต่ขายถูกมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่รถคันนี้สวยจริงๆนะได้รถเดิม นะครับใครที่อยากได้รถคันแรกนะครับในราคาที่ผ่อนเริ่มต้นอยู่เดือนละ 5,000 ถึง 6,000 บาท ผมแนะนำเลยนะครับรถคันนี้นะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับโตโยต้านะครับ ออปชั่นอาจจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับแต่ความคงทนไม่ได้แพ้แบรนด์ไหนแน่นอนนะครับออปชั่นน้อยแต่ความคงทนเยอะอะไรถูกซ่อมที่ไหนก็ได้ต้องโตโยต้าดูข้างหลังนะครับ วิ่งต่างจังหวัดก็ชิวๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็อยู่ตกอยู่ประมาณสัก20 กิโล เมตรต่อลิตร ก็ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดนะครับ ใช้ในเมืองก็ดีนะครับ ใช้ต่างจังหวัดก็ดีนะครับ วิ่งนะครับ มันก็ไม่ได้อืดจนแบบบางคนบอกโอ้ยรถเครื่องมันเล็กนะครับ แรงม้า 92 ตัว รถมันอืด นะครับ รถขนาดนี้นะครับ segment ขนาดนี้นะครับ เราจะเหยียบไปไหนนะครับ 200 เลยเหรอครับ นะ เราก็ไปเรื่อยๆของเรานะครับ จะถึงช้าถึงเร็วถึงเหมือนกันนะครับ แต่ถึงแบบประหยัดน้ำมันต้องคันนี้นะครับโตโยต้า YARIS ATIV และได้รถใหม่ รถสวยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สีดำ สวยจริงนะครับ ใครที่อยากจะมาดูรถนะครับ ก็สนใจเข้ามาดูได้นะครับ ที่ซอยสวนผัก 43 นะครับ ซอยสวนผัก 43 นะครับ ร้านแตงโมคาร์ตั้งอยู่นะครับ มาไม่ยากนะครับ search Google ก็เจอนะครับ นี่มาดูความเดิม เม็ดลงเม็ดอาร์คนะครับ ครบทุกเม็ด รถโตต้านะครับ ดูง่ายนะครับ รถนะครับบั้นท้ายเดิมนะครับ ข้างเดิมหน้าเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะ ดูหลุมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ ดูหลุมนะครับ ก็รู้แล้วนะครับว่ารถนะครับ ไม่เคยไปกระแทก ไม่เคยไปชนมาจากที่ไหนนะครับ แถมนะครับยังได้ราคานี้นะครับ ราคาพิเศษ และได้รถเดิม รถไม่น้อยนะครับ ผ่อนก็ไม่แพงนะครับ อะไหล่ก็หาง่าย ซ่อม ที่ไหนก็ได้นะครับ และความคงทนชื่อโลโก้ก็บอกอยู่แล้วนะครับคำว่าโตต้านะครับ ทนแน่นอนนะครับ ให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับ พวงมาลัยก็มีนะครับ multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ นี่นะครับ 20,000 นะครับ 20,000 จริงๆนะครับ ไมล์น้อยนะครับ รถได้รถปี 2021 นะครับ เราประหยัดนะครับไป 200,000 กว่าบาทนะครับ กลับไปซื้อรถใหม่นะครับ 5-6 แสนบาท นะ คันนี้ได้รถไมล์น้อยนะครับ ได้รถปีใหม่นะครับ เช็คมาแล้วบอดี้ตัวถังเดิม เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับ ห้องเครื่องใหม่ต้องเป็นลักษณะแบบไหน นี่นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ให้ดูนะครับว่า รถเดิมนะครับ ฝาโปร่งนะครับ สีต้องบางนะครับ สติกเกอร์ต้องมีน็อตต้องไม่ขยับ ซอกทุกจุดน็อตเดิมหมดนะครับ แล้วก็ดูเครื่องนะครับ สภาพเครื่องยนต์ 20,000 กิโล มันต้องเป็นสภาพใหม่ แห้งลักษณะนี้ครับ นี่คือเครื่องนะครับ บ่งบอกกับการใช้งานที่ไม่ได้เยอะนะครับ แรงม้า 92 ตัวก็จริง นะ แต่ก็ กับน้ำหนักรถที่ไม่ได้เยอะนะครับและก็ประหยัด 20 กิโลลิตรแนะนำเลยครับ ไม่มีคำว่าผิดหวัง ได้ราคาสุดพิเศษจากร้านแตงโมคาร์นะครับช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ ใครสนใจนะครับติดต่อเบอร์นะครับข้างล่างที่แปะไว้ได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไฟแนนซ์ก็ดีหรือเรื่องการซื้อสดก็ดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับกับผมนะครับหนึ่งแตงโมนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรฝากไว้อีกหนึ่งคันครับกับรถปี 2021 ในราคา 349,000 บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับและรถประหยัดน้ำมันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ